มังงะที่ทั้งอบอุ่น น่าหดหู่ และบีบคั้นหัวใจที่สุดเท่าที่คุณเคยอ่านมา นี่คือ oyasumipunpun หรือชื่อไทย ฝันดีนะปุนปุน นี่คือเรื่องราวของเด็กชายธรรมดาชื่อปุนปุน ที่เติบโตท่ามกลางครอบครัวที่แตกร้าว ความฝันอันสวยงามในวัยเยาว์ค่อยๆ ถูกโลกแห่งความจริงกลืนกิน เราจะได้เห็นปุนปุนตั้งแต่เด็กจนโต เผชิญหน้ากับความรัก ความผิดหวัง และด้านมืดในจิตใจตัวเอง จุดเด่นสุดๆ คือการที่ผู้เขียนเลือกวาดตัวหลักอย่างปุนปุนเป็นนก ในขณะที่โลกรอบตัวเต็มไปด้วยมนุษย์จริงๆ สะท้อนว่าเราไม่เข้าใจแม้แต่ตัวเราเองในบางครั้ง ภาพขาวดำของเรื่องนี้จัดองค์ประกอบได้ลึก พร้อมปริศนาสัญลักษณ์ภายในเรื่องที่ให้เราไปตีความเอง เนื้อหาบางซีนแทบไม่ต้องมีบทพูด แต่กลับเจ็บลึกถึงใจ oyasumipunpun ไม่ใช่มังงะที่เหมาะกับทุกคน แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนชีวิตได้โหดร้ายและจริงที่สุดเรื่องหนึ่ง คุณอาจจะร้องไห้ หรือคุณอาจจะเงียบไปทั้งวันหลังอ่านจบ แต่คุณจะไม่มีวันลืมมันแน่นอนว่าครั้งหนึ่งเราได้อ่านปุนปุนและตั้งคำถามกับตนเอง ใครดูจบแล้วอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ทีนะครับ